สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับผม JSL TV แล้วก็ในวันนี้นะครับผมก็อยู่ในเกม Minecraft แล้วก็ในวันนี้ผมจะมาสอนทุกคนลง Data Pack ในเกม Minecraft อันแน่เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าทุกคนนะ ก็ตอนนี้ผมอยู่ในเกม Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบแปดจุดหนึ่ง ซึ่งน่าจะเป็นเวอร์ชันใหม่ณเวลานี้นะทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะทุกคน ก็สำหรับใครที่มีตัวเกมแล้วก็เข้าตัวเกมได้เลยนะครับ ก็กด Single Player นะ แล้วก็เลือกเลยครับ เลือก map สัก map หนึ่งนะครับที่จะจะลง Data Pack เข้าไปนะครับ ก็คือในวันนี้ผมจะเลือก map นี้นะครับที่มีชื่อว่า New World ทู นะครับหรือว่า New World สอง นั่นเอง ก็หากใครจะสร้าง map ใหม่ก็ได้นะครับ ก็กด Create New World นะครับ แล้วก็สร้างตั้งค่าอะไรเรียบร้อยนะครับ ให้เรียบร้อยก็สร้างมาใหม่ได้นะทุกคนนะครับ หลังจากที่เรามี map หนึ่ง map แล้วนะครับเราก็ย่อตัวเกม Minecraft ไป แล้วเราก็ไปหาตัว Data Pack ของเรานะครับในวันนี้ผมจะเป็น Data Pack ตัวนี้นะครับก็คือ Minecraft บัตร ที เอ็น ที Data Pack นะครับก็ TNT Run นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นเดินไปเดินไปแล้วมี ที เอ็น ที ตามประมาณนี้ทุกคนนะ ผมจะลงตัวนี้นะครับ ก็ที่ให้สังเกตนะก็คือเวอร์ชันของเกม Minecraft ที่รองรับนะครับของ Data Pack ตัวนั้นนะ อย่างเช่นตัวนี้เขาเขียนว่า Minecraft อ่าชื่อชื่อแบบนี้นะ แล้วก็ Pack Data Pack หนึ่งจุดสิบแปดจุดหนึ่ง กับ หนึ่งจุดสิบเจ็ดจุดหนึ่ง ก็คือรองรับ สอง เวอร์ชันนี้นะครับผม หรือว่าจะเลื่อนดูด้านล่างนี้ก็ได้นะครับ อาจจะมีเขียนเพิ่มเติมนะครับว่ารองรับกี่เวอร์ชันนะครับ เขาเขียนว่า for Minecraft หนึ่งจุดสิบแปดจุดหนึ่ง กับ หนึ่งจุดสิบเจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ก็ สอง เวอร์ชันเนาะ แล้วก็อื่นๆก็มีเยอะมากมายนะ ไม่ว่าจะเป็นอ่าแล้วแต่ทุกคนไปหาดูนะครับ มีเยอะนะครับในเว็บนี้ nine minecraft นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะก็กดเข้ามาดูได้นะครับ แล้วก็มีเว็บอื่นๆนี้มากมาย แต่ผมไม่ได้ทิ้งลิงก์ไว้นะครับเพราะผมไม่ได้เข้าเนาะ โอเค ผมจะโหลดตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็ดาวน์โหลดเลยเนาะนะครับ from server หนึ่งนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดอีกหนึ่งครั้งนะครับ ตรงนี้ อันนี้ผมเป็น ไอ ดี เอ็ม นะทุกคนนะมันจะขึ้นแบบนี้นะ ถ้าใครไม่มี ไอ ดี เอ็ม มันก็จะขึ้นด้านล่างนะครับ ก็ดาวน์โหลดไปเนาะ ก็ไปหาตัวไฟล์ที่เราดาวน์โหลดไว้นะครับ ก็คือในโฟลเดอร์นั่นเอง โฟลเดอร์ที่ที่ดาวน์โหลดของทุกคนนั่นแหละ ก็ผมดาวน์โหลดไปตรงนี้นะทุกคน โอเค ก็ชื่อไฟล์เป็นชื่อนี้นะ แล้วก็พอเราได้ไฟล์มาแล้วนะครับ เราก็สังเกตตรงด้านหลังดีๆนะครับ ว่าเป็นเวอร์ชันของเวอร์ชันอะไรนะครับ ก็ตามที่เขาเขียนไว้แหละแล้วเขารองรับสองเวอร์ชันใช่ไหมเนี่ยทุกคนนะ ต้องสังเกตตรงนี้ดีๆนะครับทุกคน ถ้าใส่ไปแล้วมันรองรับหรือไม่รองรับก็ต้องดูที่ตรงนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าเราเอาเวอร์ชันที่ไม่ตรงกันไปใส่นะครับ หรือว่าไปลงเนี่ย มันก็จะไม่ออกหรือว่าไม่ติดนั่นเองนะครับ ก็คือไม่รองรับก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะ โอเคนะครับ เราก็ย่อไปนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะลงกันเลยนะครับ ก็กด Windows R นะครับ พิมพ์คำว่า percent app data percent นะครับ ก็เหมือนลง shader เลยนะทุกคนนะ ก็กดโอเคไปนะครับ โอเคเสร็จนะครับ ก็ไปเข้าโฟลเดอร์ที่มีคำว่า .minecraft นะครับ แล้วก็ไปเลือกหาคำว่าโฟลเดอร์ save ตรงนี้นะครับผม แล้วก็เลือกชื่อ map ที่เรานั้นจะเอาไปเล่นนะครับ ก็คือ New World ทู นั่นเองของผมนะ แล้วก็เลือกคำว่า data pack นะครับ แล้วก็ลากตัวนี้ลงไปเลยนะครับสำหรับใครที่ลากลงแล้วไม่ได้ก็กดคลิกขวาแล้วก็กด copy ไปนะครับผมตรงนี้ ผมเป็น Windows สิบเอ็ด นะ มันจะดูยังงงๆหน่อยนะครับ ก็กด property นะครับดู เอ้ย กดตรงนี้ นี่ก็กด Copy แบบนี้นะ แล้วก็มาคลิกขวาแล้วก็ มาวางตรงนี้นะครับ นี่ ประมาณนี้เสร็จนะครับทุกคน ต่อมานะครับเราก็กลับเข้าในตัวเกมของเรานะครับ ก็เข้าไปใน map เลยนะปึ๊บ เดี๋ยวรอมันโหลดสักครู่นะครับ โอเคครับ เราเข้ามาใน map แล้วนะครับ ก็เป็นแบบนี้เลยนะ จุดที่ลืที่เรายืนก็มี ที เอ็น ที มาเลยนะทุกคน เวลาเราเดินปุ๊บเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อันนี้ก็คือ Data Pack ทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาแล้วแต่คนเขียนนะครับ ว่าเขาเขียนว่า อุ้ยแบบไหนนะ อุ้ยอะไรเนี่ย โอ้โห โอเค ประมาณนี้ ก็ถ้าสำหรับใครที่เข้า map อยู่นะครับ แล้วก็อ่า Data Pack ไม่โหลดก็ให้พิมพ์นะครับ ทับนะครับ แล้วก็ reload นะครับ reload R E L O อันนี้ผมน่าจะไม่ได้เปิดตัว อันนี้นะครับ ตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ Auto Cheat หรือเปล่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ๋อโอเค ผมไม่ได้เปิด Auto Cheat นะครับ ต้องเปิด Auto Cheat ด้วยนะครับ ผมก็มันจะทำให้เราสามารถทับ reload ได้นะครับ เห็นไหม เนี่ยทุกคน reload นะครับ ถ้าสำหรับใครที่เห็นไหมมันจะ reload plugin หรือว่า ไม่ใช่ plugin ดิเขาเรียกว่า Data Pack นะครับผม นี่ตรงนี้นะครับ ก็จะมีชื่อผู้สร้างมานะ แล้วก็จะมีชื่อ plugin ขึ้นนะครับ เราก็สามารถเล่น plugin ของเราได้เลยนะครับ นี่นี่นี่โอ้โห อืม <laughs> โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนนะ ว่าหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายคนนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งในช่องผมกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับทุกคน อุ้ยสนุกดีเหมือนกันนะเนี่ย นี่ <laughs> โอเค ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ